หรับเด็กในอนาคตดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งมุ่งให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย เน้นความสามารถและความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยกำหนดจุดหมายซึ่งถือเป็นมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย และมีสุขนิสัยที่ดี สอง นักเรียนสามารถใช้กล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็กได้อย่างคล่องแคล่วและประสานสัมพันธ์กัน สาม นักเรียนมีสุขภาพจิตดีและมีความสุข สี่ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และจิตใจที่ดีงาม ห้า นักเรียนรู้จักชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และรักการออกกำลังกาย หก นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมกับวัย เจ็ด นักเรียนรู้จักรักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย แปด นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เก้า นักเรียนสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย สิบ นักเรียนมีความสามารถในการคิด การแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัย สิบเอ็ด นักเรียนมีจินตนาการและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิบสอง นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีทักษะในการแสวงหาความรู้ เด็กได้เรียนรู้โดยผ่านสาระที่ควรรู้ และประสบการณ์สำคัญสี่เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง เรื่อง